ค่ะวันนี้จะไปที่ฮานอยลาวแล้วก็รัฐบาลไทย ฮานอยลาวแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะ คือจะพูดว่า เราอะหนึ่งอะตัวหนึ่งเองอะหนึ่งเป็นคนไม่ค่อยศรัทธาในพระพระสงฆ์พอด้วยความที่เราได้ยินข่าวพระสงฆ์มาแล้วพอหนึ่งเห็นครูบาท่านครั้งแรกหนึ่งก็ยังไม่ได้ว่าถึงกับยังไม่ได้ศรัทธาพอด้วยความที่ว่าท่านอะยังดูแบบอายุน้อยอายุยี่สิบเจ็ด หนึ่งอะ อายุยี่สิบหกแกเป็นพี่หนึ่งปีหนึ่งแล้วแกมาบวชเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราแบบ เราเจออะไรแบบนี้เราก็เลยแบบเฮ้ยไม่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 แน่ใจแกก็พูดว่าหนึ่งเป็นเศรษฐีหนึ่งก็รู้สึกว่าเศรษฐีอะไรไม่รู้อะเราไม่รู้เลยนะ ที่คือครูบาไก่ท่านเจิมรถให้ หนึ่งจะพูดเลยว่าบางทีเวลาขับรถไปแล้วรู้สึกเหมือนจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นอะได้จอดก่อนตลอด ได้แบบ มันเป็นแบบเนี้ย บ่อยมากเดียว ทุกคนให้ดูนะ เสียงเบามากต้องขอโทษด้วยค่ะ อันเนี้ยคือหนึ่งไปถ่ายมาจากจากที่แกลง หนึ่งมองว่าเนี่ยคือเลขหนึ่ง และหนึ่งมองว่าเนี่ยคือเลขห้าหนึ่งไม่รู้ว่าใครเห็นอะไร แต่หนึ่งมองตรงนี้ชัดมากเลยว่าเหมือนเป็นเลขแบบ เนี่ยหนึ่งเห็นก็คือเลขหนึ่งอะชัดมากอันเนี้ยหนึ่งไม่แน่ใจว่าเลขสี่ หรือเลขอะไร แต่หนึ่งเห็นนะเนี่ยคือเลขหนึ่งไทยอะชัดมาก ชัดมาก ให้ดู แกทำขันน้ำมนต์ ซึ่งปกติแกไม่ทำ ก็เลยงง ลูกค้าจ๋าบูชาปีเสียทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดนะคะเดี๋ยวหนึ่งวนให้อันนี้หนึ่งเล่าเรื่องครูบาไก่ให้ฟังทุกคนชอบถามถามกันเยอะมากทำไมแม่หนึ่งมีงานขึ้นบ้านใหม่หลังไหนก็ต้องครูบาไก่ทำไมเออเออเหมือนเลขแปดไทย ใช่มองเหมือนกันแต่หนึ่งกลัวคนอื่นจะบอกว่าหนึ่งมองไม่เหมือนหนึ่งมองว่าเป็นเลขแปดไทยกับเลขหนึ่ง แล้วหนึ่งก็เห็นเลขห้าข้างบนอันเนี้ย ไม่รู้ว่ะคิดเอาเด้อ เนี่ยหนึ่งเห็นอย่างเงี้ยหนึ่งเห็นเหมือนเป็นเลขแปดไทยเลขหนึ่งแล้วก็เนี้ยเหมือนเลขห้าเลขห้าเลขห้าแบบอาราบิกอะ ไม่รู้คนอื่นมองยังไงนะแต่ฉันมองแบบเนี้ย แกไม่ค่อยให้แต่ว่างวดไหนที่แกทำให้อ่ะออกทุกงวด เออใช่ใช่แปดหนึ่งสี่หนึ่งเหมือนเลขสี่เหมือนเลขสี่หรือไม่ก็เลขแปดไทย แบบพอเห็นแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยเลขหนึ่งอะงวดนี้ยังไงก็ต้องมีหนึ่งอะ ใครมาอะไรไม่ทันวนใหม่ กระเป๋าสี่ร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ ป้าบอกเฮียเอากระเป๋ามาด้วย บอกเฮียกระเป๋าให้หน่อย อ่ะ ลูกค้าฮานอย ฮานอยนะคะหนึ่งนับหนึ่งถึงยี่สิบนะฮานอยหนึ่งนับหนึ่งถึงยี่สิบนะคะหนึ่งนะคะสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะกังหันเออกังหันว่ากังหันลูกค้าพิมพ์กังหันหนูก็กังหันกังหันสีชมพูห้าร้อยเก้าสิบเก้ากังหันสีแดงสี่ร้อยเก้าสิบเก้าแถมธูปสิบชิ้น ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดเลยค่ะรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยค่าส่ง อี เอ็ม เอส ห้าสิบบาท F มากี่ชิ้นไม่บวกเพิ่มจ้าต่อที่ลาวค่ะลูกค้าจ๋าต่อที่ลาว แหวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะต่อที่ลาวนะคะลาวนะคะนับหนึ่งกระเป๋ามีค่าส่ง อี เอ็ม เอส ห้าสิบบาทค่ะ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบค่าส่ง อี เอ็ม เอส ห้าสิบบาทจ้าลูกค้าจ๋าค่าส่ง อี เอ็ม เอส ห้าสิบบาท ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดนะคะรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยตอนนี้คนทักแชทไม่เยอะนะลูกค้าค่ะคนทักไลน์มาไม่เยอะเนาะเพราะฉะนั้นลูกค้าจะได้เข้ากลุ่มภายในครึ่งชั่วโมงแน่นอนไม่เกินนี้ค่ะต่อที่รัฐบาลไทยค่ะ ต่อที่รัฐบาลไทยนับหนึ่งรัฐบาลไทยนะคะนับสองนับสามตั้งโต๊ะรอแป๊บนึงค่ะนับสี่เดี๋ยวบอกให้ว่าบูชาแบบไหนนับห้านับหกนับเจ็ด นับแปดนับเก้านับสิบ นับหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามมาเฟีย ชาแนลค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ